แจกสูตรเมนูแกงไก่ใส่มะเขือค่ะวันนี้ เมนูร้านข้าวแกงร้านอาหารตามสั่งต้องสั่งเมนูนี้เลยนะจ๊ะ เรียกว่าฮิตมากๆ ร้านไหนทำเลิศรสชาติโดนใจก็คือติดตลาดเลยนะเนี่ย แกงไก่แบบเข้มข้นเลยค่ะ มะเขือกรอบๆกำลังดี ลองทำตามดูนะ ขั้นตอนแรกผัดพริกแกงกันก่อน เทน้ำมันลงในหม้อ ใส่พริกแกงเผ็ดค่ะ เจ๊หมูใส่2ขีดเพื่อความเข้มข้น แต่ใครไม่กินเผ็ดลดปริมาณลงได้เลยนะ จากนั้นผัดให้พริกแกงแตกตัวได้เลย กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้านมากเลยเธอ จากนั้นใส่สะโพกไก่ค่ะ เปิดไฟกลางผัดให้ไก่สุก ต้องคอยผัดอยู่เรื่อยๆนะ เดี๋ยวไม่ติดหม้อค่ะ เมื่อไก่สุกดีแล้วฉีกใบมะกรูดใส่ลงไป ผัดให้เข้ากัน กลิ่นใบมะกรูดจะหอมไปทั่วผัดพริกแกงของเราเลยค่ะ เทน้ำเปล่าลงไปได้เลย คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยนะ จะเห็นได้ว่าไก่ของเราสุกกำลังดีแล้วค่ะตอนนี้ จากนั้นปรุงรสค่ะ ใส่น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ คนให้ส่วนผสมละลาย ชิมรสเพิ่มเติมค่ะ ใครชอบรสเค็มรสหวานเพิ่มเติมได้เลยนะ ใส่มะเขือเปราะ มะเขือเปราะเจ๊หมูจะแช่น้ำเย็นไว้ก่อน เพื่อไม่ให้มะเขือเปราะดำก่อนนำมาแกงนะคะ คนให้สุกค่ะ ใส่มะเขือพวง ตรงนี้ไม่ต้องต้มนานมากนะ เพราะเดี๋ยวมะเขือจะเละจนเกินไป เวลาทานเราต้องนำมาอุ่นซ้ำอยู่แล้ว เอาแค่พอนิ่มให้สีมะเขืออ่อนลงก็ใช้ได้แล้วค่ะ ใส่พริกชี้ฟ้าเขียวแดง ใบโหระพา คนให้ใบโหระพาสลบสักเล็กน้อยก็เป็นอันเสร็จนะ ปิดไฟแล้วเตรียมไปจัดเสิร์ฟกันเลย เตรียมข้าวสวยกันมายังนะ สีสันขนาดนี้น่าทานมากค่ะ เมนูนี้แกงทีไรก็แกงเป็นหม้อใหญ่ๆ กินได้หลายวันหลายมื้อเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆเข้ากันดี หรือใครจะนำสูตรไปลองทำขายก็ไม่ว่ากัน ลองทำตามดูนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ